ครับหลังจากที่ผมได้ลงกระชายไปประมาณสัก สองสัปดาห์กว่าๆนะครับฝนมานะครับก็แทงหน่อเริ่มเริ่มเริ่มที่จะมีหน่อเริ่มที่จะมีใบขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือกระชายในในถุงดำนะครับเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้ามีจุลินทรีย์จาวปลวกลงไปนี่เขาจะ เขียวขึ้นเร็วนะครับท่านก็ลองไปทำดูได้นะครับเห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ ปลูกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าจะปลูกเพื่อทำ เป็นธุรกิจขนาดใหญ่เราจะปลูกเยอะกว่านี้ครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นแบบยังยังไม่มากครับก็ต้องขยายขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ กระชายในถุงดำนะครับท่านก็สามารถที่จะลองไปทำดูกันได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้กระชายก็อยู่ที่ประมาณโลละห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็โดยเฉพาะคนที่มีสวนยางประมาณสัก อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีสามารถที่จะใช้ได้นะครับ นี่ครับเริ่มที่จะขึ้นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะส่งไปที่โรงงานขนมจีนนะครับประมาณนี้ฮะ นี่ครับ อันนี้คือปลูกก่อนนะครับนะครับอันนี้ถุงขนาดใหญ่อันนี้ที่ที่ให้ดูตอนนั้นครับถุงขนาดใหญ่ อ่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับหน่อเริ่มแทงขึ้นเยอะแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะใช้ ระยะเวลาประมาณแปดเดือนนะครับ ก็ปลูกที่ไว้ใต้ร่มครับดีกว่าที่จะปล่อยให้เป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับ เกษตรกรแล้วนะครับ แกลบในถุงดำครับก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ ก็ง่ายๆสำหรับคนที่มีพื้นที่เยอะนะครับแต่สำหรับคนที่อยู่ในเมืองก็ ก็ลองปลูกไว้นะครับลองเพาะไว้เพื่อที่จะ อาจจะเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นสมุนไพรด้วยก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับในเรื่องของความเจริญเติบโตของกระชายในถุงดำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปในเรื่องของความรู้อื่นๆนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ